สวัสดีครับลูกๆนักเรียนม.3 และก็ม.6 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับลูกๆนักเรียนทั้ง2ระดับทั้งม.3 และม.6 ที่ สามารถก้าวผ่านมาจนถึงจุดในวันนี้ได้ ซึ่งเป็นวันที่พวกเราสำเร็จการศึกษาตามระดับของช่วงชั้นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และก็ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ ตลอดระยะเวลาที่พวกเราอยู่ที่นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเมล็ดพันธุ์นะที่ได้รับการบ่มเพาะในรั้วแคแสดนะบางคนก็ 3 ปี บางคนก็ตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 ก็นับจากนี้ก็คิดว่าเมล็ดพันธุ์ที่ได้รับการบ่มเพาะจากที่นี่ จะเป็นต้นกล้าที่เติบโตแข็งแรงนะครับ ไปใช้ชีวิตที่จะศึกษาต่อในสถานศึกษาต่างๆม.3 ก็ไปศึกษาต่อในระดับม.4 ม.5 ม.6 ต่อไประดับชั้นม.6 ก็ไปศึกษาต่อในระดับนะครับปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก ซึ่งถือว่าการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ของโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราชนะครับ ก็หวังให้พวกเราเติบโตเป็นต้นกล้าที่สมบูรณ์ที่แข็งแรงนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับในชีวิตการเรียนและก็ชีวิตการงานในอนาคตนะครับ ในตลอดระยะเวลาที่พวกเราต้องเดินในก้าวต่อไปนั้น ก็คิดว่าพวกเราต้องผ่านความเหนื่อยยาก ความยากลำบาก ความล้มเหลว ความสำเร็จ มียิ้ม มีหัวเราะ มีร้องไห้ปะปนกันไป แต่ขอให้พวกเราเชื่อถือว่าไม่มีความสำเร็จใดนะครับที่ได้มาด้วยความง่ายดาย ต้องผ่านความล้มเหลว ต้องผ่านความมุ่งมั่นความพยายามทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราได้รับในรั้วของจุฬาภรณ์ก็จะเป็นบทเรียนที่เป็นคุณค่านะครับ แคแสดเปลี่ยนกระถางไม่จางสี จุฬาภรณ์เปลี่ยนที่ไม่เปลี่ยนแปลง ขอให้พวกเรายึดมั่นในคุณงามความดีที่ได้รับบ่มเพาะอยู่ที่นี่ แม้ว่าเปลี่ยนไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ขอให้เป็นคนดีของสังคมของประเทศชาติต่อไปครับ
สวัสดีครับลูกๆนักเรียนที่รักทุกคน ก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนระดับชั้นม.6 และนักเรียนม.3 ที่จะจบการศึกษาในปีการศึกษานี้ทุกคน สำหรับนักเรียนม.6 รุ่นนี้ ถ้าเข้ามาเรียนตั้งแต่ม.1 ก็จะ เป็นการเข้ามาเป็นสมาชิกรอบรั้วแคแสดแห่งนี้พร้อมๆกับที่โรงเข้ามาทำงาน ที่นี่เมื่อ 6 ปีที่แล้ว แต่พวกเราก็ จะได้ออกไปก่อนไปศึกษาต่อในคณะสาขาวิชาที่ เรานั้นต้องการ ส่วนน้องม.3 ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ที่นี่ต่ออีก 3 ปี บางคนก็ประสงค์ที่จะไปเรียนต่อที่อื่น ไม่ว่าจะ ไปเรียนที่อื่นหรืออยู่ต่อที่นี่อีก 3 ปี ก็ขอให้พวกเรานั้น ได้ ทำตัวเป็นคนดีนะของสังคม ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ศึกษาเล่าเรียน ให้สำเร็จ จบออกมามีงานมีการทำที่มั่นคง แล้วก็อย่าลืมตอบแทน บุญคุณของบุพการีคนที่มีอุปการะคุณกับพวกเรามาก่อน ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีนะพุทธสุภาษิตบทนี้ยังสามารถที่นำมาปรับใช้กับพวกเราได้ทุกโอกาสทุกเวลาทุกสถานที่ ขอให้พวกเราทุกคนประสบกับความโชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีนักเรียนชั้นม.3 และม.6 ทุกคนนะครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะครับ เนื่องในโอกาสสำเร็จการศึกษานะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ทั้ง 3 ปีและ 6 ปีสำหรับบางคนนะครับ มันเป็น ช่วงเวลาที่ เหมือนจะยาวนานนะครับ แต่เราคิดว่าทุกคนณที่นี้ คงจะรู้สึกเหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันผ่านไปเร็วมากเลยนะครับ แต่ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานั้นรองเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่โรงเรียนนะครับได้ หล่อหลอมพวกเรามาได้พัฒนาพวกเรามา มันเพียงพอนะครับที่จะ ส่งต่อพวกเราไปยังความฝันไปยังอนาคตที่แต่ละคนเนี่ย ต้องการนะครับ หลังจากนี้เป็นช่วงระยะเวลาที่พวกเราทุกคนจะต้องแยกย้ายกันไปเติบโตนะครับ บางคนก็ย้ายไปยังโรงเรียนอื่นบางคนเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยนะครับ ขอให้พวกเราทุกคน มีสติ ใช้ความรู้ความสามารถทั้งหมดที่ ได้เรียนรู้มาจากที่นี่ ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองให้มากที่สุด จากนั้นนะครับแบ่งปันสร้างประโยชน์กับสังคมให้มากที่สุดให้สมกับที่พวกเราทุกคนเนี่ย ได้รับการหล่อหลอมมาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราชขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
องสาม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกๆ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และก็นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะสำหรับลูกๆทุกคนนะคะที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ คุณครูก็ขอแสดงความยินดีกับลูกๆทุกคนด้วยนะคะ และ ในก้าวต่อๆไปนะคะก็จะเป็นกำลังใจให้กับลูกๆทุกคนได้ประสบความสำเร็จตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ให้สมกับความตั้งใจตามปรารถนาทุกประการนะคะ รักทุกคนนะคะ รองธัญลักษณ์เพรีภาคค่ะ
สวัสดีครับป๋าเบิร์ดนะครับก็อยากฝากลูกๆม.3 ม.6 นะครับสำหรับช่อ Caremass ช่อที่ 28 ที่กำลังจะจบไปนะครับ ปัจจุบันเนี่ยโลกโลกาภิวัตน์นะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากก็ฝากลูกๆทุกคนนะครับมั่นใจเหลือเกินนะครับว่าลูกๆทุกคนเนี่ยมีความรู้ความสามารถ แต่สิ่งหนึ่งที่จะอยู่ควบคู่กับเราก็คือนักเรียนจะต้องมีทักษะชีวิตในการดำเนินชีวิตนะครับ ขอให้ลูกๆทุกคนนะครับมีความมั่นใจในตัวเองนะครับ แล้วก็มีแรงบันดาลใจนะครับ ตลอดจนรักตัวเองมากๆนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองของเราให้สมบูรณ์นะครับ ขอให้ทุกคนกินอิ่มนะครับ นอนอุ่นและที่สำคัญก็คือดูแลสภาพจิตใจของตัวเองด้วยนะครับ รักตัวเองมากๆ ให้กำลังใจกับตัวเองนะครับ แล้วก็ขอให้มีแต่พลังบวกนะครับเข้ามาในชีวิตนะครับขอให้คิดบวกแล้วก็มองโลกในแง่ดีนะครับ มีทัศนคติที่ดีนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็คุณครูทุกท่านนะครับ ก็จะรอชื่นชมความสำเร็จของลูกๆนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็มีความประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆด้านนะครับ สวัสดีครับ
ขอสวัสดีคณะอาจารย์ คณะครูทุกๆท่าน และขอสวัสดีลูกๆนักเรียนทุกๆคนนะคะ ป้าขอแนะนำตัว ป้าชื่ออารมณ์คงขาวค่ะ เป็นผู้ปรุงอาหารที่นี่ค่ะ ป้าก็อวยพรให้ ลูกๆที่กำลังจะจบม.6 อะค่ะ ซึ่งก็กำลังจบม.3 จาก โรงเรียนจุฬาภรณ์ของเรานี่ไปอะค่ะขอให้ไปพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ไปมีอนาคตที่สดใส ลูกไปสอบอะไรก็ขอให้ได้ตามความประสงค์ตามความต้องการของลูกๆทุกคนขอให้โชคดีทุกๆคนค่ะ ลูกๆจบจากโรงเรียนนี้ไปแล้ว ถ้าว่าคิดถึงก็ถ้ามีเวลาก็กลับมาเยี่ยม โรงเรียนของเรามั่งไม่พวกแม่ครัวทุกๆคนยินดีต้อนรับลูก กับข้าวอะไรที่ไม่ถูกใจหรือว่ากับข้าวอะไรที่ถูกใจก็สิ่งอะไรที่ทำไม่ถูกใจก็ขอ อภัยแก่ลูกๆด้วยนะคะ
ครับ ครูก็ขออวยพรให้นักเรียนทุกคนนะครับ ที่จบปีการศึกษา นี้นะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ และก็มีความสุขในเส้นทางที่เราเลือกเดินนะครับ ครูเชื่อว่าพวกเรา เลือกเส้นทางที่ดีให้กับตัวเองอยู่แล้วนะครับ นะมีอะไรก็ปรึกษาได้นะครับ หลังจากนี้ นะครับ ก็ ขอให้โชคดีครับทุกคน
ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนช่อที่ 28 ทุกคนด้วยนะคะ
ขอให้นักเรียนประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนและการใช้ชีวิตขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะคะ สู้ๆค่ะบ๊ายบาย
สู้ๆค่ะ บ๊ายบาย
ก่อนเคยสัญญา ว่าจะมีแค่เราตลอดไม่เคยนึกเลย โลกแห่งความจริงจึงร้ายกาจก่อนเคยเข้าใจ สุขในใจมันไม่มีวันจากไม่เคยคิดเลยโลกแห่งความจริงนั้นช่างประหลาดเธอจะเสียใจหรือเปล่าเธอเราไม่จะเหมือนเก่าเธอมองมาแล้วมันว่างเปล่าเธอฉัน หายไป เธอไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุข และทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่านทุกใบไม้ต้องมีร่วงโรยและผลิไป ก่อนท้องฟ้าจะสดใส เธอยืนตากฝนได้ไหมเพียงลำพัง อาจจะเสียใจ ไม่มีสิ่งใดเลยทนย้อนอากาศหากกลัวก็เข้าใจ เธอเก่งใช่ไหมช่วยรับปากอาจจะ น้อยใจ แต่โลกหมุนไปไม่ย้อนกลับหากกลัวไม่เป็นไร เพราะไม่มีใครเก่งได้เกินกว่าเธอจะเสียใจหรือเปล่าเธอเราไม่จะเหมือนเก่าเธอมองมาแล้วมันว่างเปล่าเธอฉัน หายไป ถ้าไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ก่อนเคยผ่านเรื่ องราวที่มีความสุข และทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่านทุกใบไม้ต้องมีร่วงโรยและผลิไป ก่อนท้องฟ้าจะสดใส เธอยืนตากฝนได้ไหมเพียงลำพัง